เรามาดูกันว่าชุดไล่ข้างที่เราใส่ลงไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ อ่า header นะครับของ udomwun_racing อ่าผมให้ดูโลโก้นะครับนี่ครับให้ดูจุดเชื่อมนะครับ อ่าดัดเนียนๆอย่างนี้นะครับนี่ให้ดูนะครับอ่า อย่างที่สอง regulator ครับอ่าเราพามาดู regulator ของเรานะครับเป็นของ udomwun_racing เหมือนกันนะครับ อ่านี่เอาไว้คุมแรงดันนะครับ สำหรับรถไม่กล่องใน Altis ศูนย์สาม เราใช้การจูนน้ำมันผ่าน regulator ครับ หัวฉีดหนึ่งชุดนะครับเป็นสเปคที่เรา กำหนดนะครับแล้วก็ แอร์ โฟร์ เช่นเดิมฮะ test ล้างปั๊มติ๊กตัวนี้ก็ตัวสองร้อยสิบลิตรนะครับผมเป็นตัวปลักเล็กนะครับแรงดันดีได้ทั้งน้ำมัน อี สิบ อี แปดห้า เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดนะครับ ท่อกรองอ่าพามาดูท่อกรอง ของ udomwun_racing แล้วนะครับให้ดูจุดเชื่อมนะครับ อ่าให้ดูข้างในด้วยว่าเป็นไง งานเนียนไหมเนียนมากนะครับเราผมเน้นเน้นทุกรายละเอียดของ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 จุดเชื่อมนะครับผมข้างในต้องไม่มีรอยไม่มีรอยแบบให้ลมมันชนนะครับก็ step ประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะทำการจูน เอ เอฟ ถนนโดยผ่าน Regulate นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้จะวิ่งดีแค่ไหนขับสนุกแค่ไหนแล้วก็ประหยัดน้ำมันแค่ไหนนะครับโย